สวัสดีจ้า วันนี้เจ้าอยู่หมองใดมองนี่มองนี่ อยู่ที่นี่ครับ ที่ร้าน B Story เลียบด่วนรามอินทรา เพื่อนเราก็นัดกันมาเนาะพอเข้าร้านปุ๊บ เฮ้ย บรรยากาศดี ร่มรื่นสีเขียว โอ้โห บรรยากาศยังกะสวน งานแต่งงาน แต่เหนือสิ่งอื่นใด พี่พนักงานบอกว่า ร้านนี้ไงคะ ที่ร้านเรามีพี่สาว ฮะ พี่สาว อ๋อ นึกออกแล้ว พี่สาวก็คือคนที่ให้โชคให้ลาภจนใครหลายคนร่ำรวยเป็นเศรษฐี ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะซี่ชนะซี่อ้อใครอยากร่ำรวยเงินทองชนะซี่ชนะซี่อ้าวเจอพี่สาวแล้วขอพรเลยจ้า เป็นยังไง ได้เห็นกับตา เฮ้ย พี่สาวสวยมาก เครื่องประดับตกแต่ง โอ้ย ครบองค์ พี่สาวอยู่ที่นี่ร้าน B Story แน่นอน B Story ก็เป็นร้านอาหารก็ต้องมีเมนูจานแรกแนะนำเลยจ้า น้ำพริกลงเรือ B Story ตามด้วย ลาบหมูทอด ใช่ ลาบหมูทอดอร่อย เฮ้ย จานนี้เด็ดจริง เนาะใครที่ชอบนะ เครื่องแน่นเนื้อหนา โอ้โห แล้วก็ตามด้วยแซลมอนจ้า สายสุขภาพอย่างเราต้องแซลมอน รับรองอร่อยนัว ดูซอสฉ่ำๆ เนื้อกรอบๆ หนังกรุบๆ โอ้ย ชื่นใจตามด้วยนี่เลยเมนูเครื่องดื่ม ยูสุโซดา เห็นเห็นข้างบนไหมข้างบนไหมมีทั้งส้ม มีทั้งเชอร์รี่บลูรี่สตรอเบอรี่รี่รี่แล้วก็จบด้วยเชอร์รี่สตรอเบอรี่ชีสเค้กใช่ชีสเค้กอันนั่นแหละ เมนูชีสเค้กนี่แหละ จะอะไรรี่ๆก็ช่างเถอะ สรุปมาร้านนี้ เด็ดสุดก็คือได้มู ได้เฮง ได้รวยได้ปัง ที่สำคัญกินอิ่มบรรยากาศดี อร่อยด้วยจ้า